สวัสดีครับหมูยิ้มป่าลั่นครับ วันนี้เข้าครัวนะครับทำเมนูกันครับ ปลาไหลนะครับนี่ตัวที่สวย สี่ตัว เสียงอาจจะรบกวนหน่อยนะครับเครื่องปั่นไฟมันดัง มาดูเครื่องปรุงกันเลยครับ พริกไทยเม็ดนะครับ เพิ่มรสชาติร้อนครับเดี๋ยวใส่เครื่องปั่นเลยนะครับ ตำช้าครับ ส่วนนี้ ผิวมะกรูด กระชายพริกแห้งกระเทียม นี่ครับกระเทียม แล้วก็ ตะไคร้ หอม เราจะไม่ใช้ใบมะกรูดนะครับเราใช้ผิวมันครับ แล้วก็ใส่เครื่องปั่นลงไป โอ้ยกลายเป็นดุ้นเลย ขาดเกลือครับ ใส่เกลือหน่อย พริกแกงต้องมีเกลือ เขาเรียกเกลือแกง ร้อยครับ นี่นะครับเครื่องปั่น เติมน้ำหน่อยครับ เติมน้ำประมาณนี้ เดี๋ยวไปปั่นกันเลยครับ นี่ครับ ขอจะเสียบปลั๊กครับ อืม สักครู่นะครับสักครู่นะครับ กันไฟดูดครับ เรียบร้อย โอเคครับเดี๋ยวไปดูการหั่นปลาไหลกันครับ นี่นะครับพริกแกง เดี๋ยวเรามาหั่นปลาไหลกันเลยนะครับ นี่ครับเรารูดใช้ใบปอกระสานะครับรูด แล้วตัวมันจะขาวอย่างนี้ครับถ้าไม่รูดมันจะเหลืองมันตรงหัวนี่ครับเห็นไหมครับ ใช้กระดูกกรอบๆกำลังกินครับ อืม ได้ครับไม่ได้ถ่ายตอนรูดให้ดูครับ นี่นะครับจะเป็นแว่น ไม่หนานะครับบางๆครับ เป็นแว่นประมาณนี้ครับบางมาก ไม่ต้องเคี่ยวนานครับ เนื้อหวานๆปลาไหลเชือดแล้วก็ทำเลย โอเคครับเดี๋ยวติดตามกันตอนหั่นเสร็จครับสี่ตัวใช้เวลาเยอะเดี๋ยวจะท่านผู้ชมจะเบื่อกันครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับได้จานไงจานใหญ่ ส่วนหัวไม่ได้เอานะครับ หัวทิ้งครับ อ่าทีนี้ก็ไปลุยครับ จุดเตา ตั้งกระทะรอเลยนะครับ ไม่มีอะไรมากครับแค่นี้ครับพริกแกงแล้วก็มีแล้วนี่กะเพราครับ อืม กระทะร้อนละใส่น้ำมันเลยนะครับ พอดี ฝาเหลืองครับสำหรับผัดแกง ฝาเขียวไว้ทอด อืม เราจะดำลงไปเลยนะครับ ไม่ใช่น้อยเลยนะครับพริกแกง เดี๋ยว ก็เหมือนน้ำล้างครกแล้วครับ นี่ครับน้ำคั่ว อืมหอมหอม หอมละมุนชุ่นละไม ผัดพริกแกงให้หอมครับ ชิ้นน้อยเลยนะครับเนี่ย น่าจะครึ่งโลกว่า ทำได้ได้เยอะ โอเคครับเดี๋ยวเคี่ยวพริกแกงแป๊บนึงครับ อ่าเริ่มฉุนแล้วครับ ต้องผัดให้ฉุนครับ เอ๊ะ ว้าขอไปครับ อ่าฉุนฉุน นี่ครับเหมือนน้ำล้างครกนะครับ แต่เราไม่ใช่ครกตำครับไม่ใช่เครื่องปั่นครับ บางคนก็บอก เครื่องปั่นรสชาติไม่ได้เหมือนครกตำก็แล้วแต่จะคิดนะครับ มันก็มีความเป็นไปได้ทั้งนั้นครับ ล้างอุปกรณ์กันครับ ทำได้ทุกอย่างครับ หาเองทำเองกินเองนักเลงพอ สไตล์หมูยิ้ม ครับหอมแล้วนะครับ นี่นะครับ โอ้ยขออภัยครับ อือหือฉุน โอ้ยไฟแรงไป ว้าย สับจามทั้งไอเลย ไม่แซ่บจะไปทางไหน ล้างไว้ใส่ผัดครับ ใส่ผัดปลาไหลนี่แหละ เดี๋ยวมาลุ้นเอ้ยดูกันอีกทีตอนปรุงครับ นี่เราใส่เครื่องปรุงครับ อันนี้เราไม่ได้แกงน้ำครับคั่วแห้งครับ แบบเพียวๆเลยครับอันนี้รสดี เพียวๆเลยไม่มีผักอะไรทั้งสิ้น รสดีชูรส หรือว่าผงนัว น้ำปลา เราใส่เกลือไปมั่งแล้วเราจะไม่ใส่เยอะนะครับ พอ โอ้โห มาเลยนะครับกลิ่นเค็ม เดี๋ยวก็รอลุ้นใส่กะเพราครับ เรียบร้อยนะครับ ใส่กะเพราเลยละ เป็นกะเพราป่านะครับกะเพราหอม อืม แล้วแล้วก็ใส่จานพร้อมเสิร์ฟ มาครับ ใส่จานครับ <coughs> มาครับท่านผู้ชมมากินผัดเผ็ดปลาไหลกับหมูยิ้มด้วยกันครับ ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับนี่ครับ คนเดียวกินไม่หมดอยู่แล้ว มาครับมามื้อ ผัดเผ็ดปลาไหลกันครับ นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ